สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ตอนนี้อยู่กับ game นักกินจุทำลายโลกนะทุกคน มีใครเคยเล่น game นี้บ้าง มันเคยดังมากๆมาก่อนนะ เคยเล่นผู้เล่นเป็นแสนเลยนะครับ แบบนี้ นี่ฮะก็คือง่ายๆเลยครับ เรากินพื้นที่นะง่ำง่ำง่ำเห็นไหมครับ ยิ่งกินยิ่งแข็งแกร่งนะ เดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังเลยทุกคนว่าเสียง game มันเป็นยังไงนะฮะ ปึ๊บโอเคเปิดเสียงแล้วเรียบร้อยนะฮะ กินก่อน ง่ำง่ำง่ำแล้วไม่มีเสียง game เลยเหรอเนี่ย ขอดูก่อน จึ๊บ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 นี่ไง มาแล้วเสียง game มาแล้วครับ ง่ำนี่ฮะ กิน กิน วิธีการเล่นก็คือกินพื้นดินดินแดนไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็เราสามารถจัดการผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยนะฮะ แต่รอก่อนตอนนี้เราสู้ไม่ได้เราก็ต้องหนีนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีคนตามล่าเราด้วย นี่ฮะ หนีก่อน <laughs> เขาตกตาย เขาจะตามล่าผมเขาตกตายเอง แต่ว่าโอเคนี่ฮะ เราก็กินไปเรื่อยๆอร่อยมาก วิธีการโจมตีก็น่าจะกด F มั้ง กดอะไรวะผมลืมอ่ะ อ๋อกด E ครับผม อันนี้บนคอมกด E นะ แต่ในมือถือน่าจะมีให้กดอีกแบบหนึ่งนะครับผม นี่ฮะ เราก็กินไปเรื่อยๆนะ แล้วเราสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวอัปเกรดให้ดูนะ ปุ๊บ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  นี่ฮะ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ อัปเกรด เห็นไหมผมอัปเกรดไปเยอะแล้วนะ ผมเคยเล่นมาก่อนนะ game นี้นะฮะ โอ้โห นี่มีคูณขนาดด้วย มี e speed ด้วยนะครับผม ผมเคยเล่นแล้วนะฮะ game นี้นะฮะ ความเร็วในการกิน เก็บมากิน ปุ๊บ มา ปุ๊บ โอเค แล้วเดี๋ยวเราโจมตีคนนี้ นี่แน่ มา นี่แน่ เขาไม่สนเขาไม่สู้เราไปโอเค ไม่ทำร้าย ไม่ทำร้าย เป็นคนใจดี เราต้องกินไปก่อนนะทุกคนให้ตัวเราใหญ่ขึ้นแล้วจะไปฆ่าคนกัน อร่อย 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 ต้องพยายามกินไปเรื่อยๆก่อนนะตอนนี้ นี่ฮะ อร่อยมาก โอ้คนนั้นใหญ่มาก ฉันจะไม่ยอมแพ้ โอเค ต้องใหญ่ให้ได้ฮะ พยายามกินของแปลกๆนะ เผื่อมันจะได้เยอะขึ้น โอ้นี่ กินพื้นดินได้น้อยนะ เพราะงั้นเราต้องกินบล็อก งามงามงามเนี่ยบล็อก กินบล็อกทั้งหมดเลย โอ้ด้านในเป็นโล่งๆหรือเปล่าเนี่ย ด้านในไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอเค กินก่อน นี่มากินบนนี้ด้วย กินให้หมดเลย เดี๋ยวกินอันนี้ดีกว่า ตู้อะไรเนี่ย มันเป็นตู้อันใหญ่เลยนะฮะ เป็นวงกลม เหมือนเสาป่องป่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะ โอ้ด้านในโล่งโจ้ง อร่อย โออิชิ โออิชิ อันนี้มันมีอะไรให้เราอัปเกรดอีกบ้าง อะไรเนี่ยแม็ก คืออะไรแพ็กเกจเหรียญ โอ้ มีอะไรเนี่ย ขนาดสูงสุดทันที โอ้โห มีค่าขนาดสูงสุดด้วย ผลขนมหวาน โอเค เป็นอีเวนต์พิเศษเนาะ อันนี้คืออะไร spin อ๋อ ต้องกดชอบ game ก่อนด้วย โอ้โห game ดี นี่ game ดี ต้องกดชอบ game <laughs> โอเค เนี่ยคูณขนาดน่าสนใจมากเลยนะ โอ้ ความเร็วในการเดิน ผมเคยอัพไปอยู่ โอเค เรากินไปก่อน เดี๋ยวเราทำการไปตามล่าคนดีกว่าทุกคน มา นี่ฮะ คนนี้น่ากลัวว่ะ คนนี้มันใหญ่มาก มันปาใส่เราคือเราตายแน่ๆนะ โอเค แต่เขาไม่ปาใส่เราเว้ย เอ้ย เขาไม่ เอ้ย เขาแบบนี้เขาไม่สู้กันเหรอวะ นี่ทุกคนแต่ก่อนคือเถื่อนมากเลยนะ ไล่ฆ่ากันนะ ไม่เป็นไรครับ งั้นผมจะเปิดความเถื่อนเองครับทุกคน มา ฉันจะเป็นคนเปิดเองอุ้ยมีอันนี้ด้วยเว้ย candy ออกมาด้วย <laughs> พวกนายน่ะใจดีเกินไป ฉันจะทำให้ดูเองว่าความใจร้ายน่ะเป็นยังไง โอเคนี่ไงคนนี้ มีเหยื่อละ มีเหยื่อให้เราจัดการนะทุกคนนี่ฮะ ปัง ปัง โหล่วง โอ้ยไม่โดนไม่โดน มา นี่นะฮะโอ้ยข้ามหัวข้ามหัว ปังโอ้ยไม่โดนอีกนะอะไรวะ เอาไม่แม่นเลยฮะ เออสวยโดน เออมา ปังโอ้โหตาย โดนหัวตายเลย โอ้ยนี่เอาคริสต์มาสบ้างดีกว่าเอาใส่ฝั่งคริสต์มาส โอเคอุ้ยน่าจะดับ แป๊บนึงนะ เมาลั่นเมาลั่นโอ้โหมาแล้วครับผมใส่ฝั่งคริสต์มาส โอ้ทุกคน คนนี้เขาตัวใหญ่มากอ่ะดูดิ เขาตัวใหญ่เว่อร์ๆอ่ะ เราสู้เขาไม่ได้แน่ๆเลยนะเพราะงั้นเราต้องเนียนๆไว้ ทำเป็นคนดีไว้เราจะไม่ทำเป็นคนร้ายนะ ฮ่าฮ่านี่กินกินกิน นี่ครับมันเป็น game เพลินๆเลยนะทุกคนใครชอบกินนะบอกเลยแบบนี้โคตรถูกใจ วัยรุ่นถูกกินแน่นอนฮะ อ้าวยิ่งกินยิ่งเก่ง แบบในตำนานนะฮะกินจุกินจุนักกินจุมหาชาติ นี่ผมได้ไล่กินมาตอนนี้ 3,000 แล้วทุกคนจะ 3,000 แล้วพลังตรงแถบนี้จะ 3,000 แล้วทุกคนดูดิเห็นไหม โหอร่อยมากเดี๋ยวเราลองปาใส่คนนี้ดูดีกว่าว่ามันจะตายทันทีไหม อุ้ยโอ้โหแรงมากแรงมาก <laughs> ขอโทษนะขอโทษนะ ฉันขอโทษฉันขอโทษ ฉันทำผิดไปแล้ว <laughs> เราไม่น่าไปตีเขาเลยนะเมื่อกี้ ปาใส่หัวเขากระเด็นเลยอ่ะฮะ เดี๋ยวเก็บให้ได้เยอะๆแล้วจะอัปเกรดกันนะทุกคนเนี่ยมันจะมีความเร็วในการเดินขนาดความสูงนะฮะแล้วตัวคูณเนี่ยตัวคูณน่าสนใจมาก ตัวคูณน่าสนใจมากเลยนะฮะตัวคูณเนี่ย โอ้โห ตัวคูณนี้น่าสนใจมากอยากได้ แต่ 40,000 เลยนะไม่ธรรมดานะต้องกินไปเรื่อยๆก่อนนะครับตัวต้องใหญ่มากๆนะถึงจะแบบ ได้ไวนะทุกคน มากิน โออิชิอร่อยมาก กินต่อกินต่อ ปึ๊บ จัดเข้าไปครับ เต็มคำอ้มๆเนี่ยแหละทุกคน game มันก็เพลินดีนะมันไล่กินไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะผมชอบนะมันสนุกดี ไล่กินไปเรื่อยนะฮะ ปึ๊บโอ้โหอุ้ยอะไรอ่ะมีเหมือนอะไรด้านในเลยเมื่อกี้ อ๋อนี่ไงได้บล็อกพิเศษด้วย ถ้ากินไปจะได้โบนัสพิเศษด้วยนะทุกคน แล้วแถมเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมนี่ฮะให้เราเปิดนี้ได้แท็บด้วย ได้ของต่างๆด้วย ก็ดีครับ ตอนนี้ผมเติมตัวเท่าไหร่ละโอ้คนนั้นเขากินไป จนแบบตัวจิ๋วแล้วทุกคนเขาเริ่มใหม่นะฮะผมกลายเป็นตัวใหญ่สุดแล้ว โอเคผมจะไม่ไปทำร้ายใครแล้วกัน รู้สึกสงสารมันแบบนี้โอ้ยเฮ้ยใครปาใส่ผมเนี่ย เมื่อกี้ใครปาใส่ผมนะนิสัยไม่ดี มาปาตูดฉันได้ยังไงเนี่ย ตูดฉันเอาจา ซีเลงซูลิง ปึ๊บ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  เฮ้ยคนเมื่อกี้ขอลองปาคนนี้หน่อยนะ ปึ้ง <laughs> ปาไม่โดนเอาใหม่เอาใหม่ แปะ <laughs> ปาไม่โดนเฉยเลยขอปาใหม่ แปะโอ้โหแรงมากทุกคน ปาทีหัวแบะเลย <laughs> ปาทีหัวแบะเลยอ่ะ เหมือนเรากำลังแกล้งคนอยู่ในตอนนี้ เรากลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่สุดในปัตตภีเลยทุกคนตอนนี้ ไม่มีใคร น่ากลัวเท่าเราแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะมันเรืองแสงเยอะเนี่ย เจ๋งว่ะ อู้ เอานี่ดีกว่า แมนชั่นผีสิง นี่กินกินกิน ขนาดเราใหญ่มากตอนนี้โอ้โหดูดิ โอ้ยค้าง game ค้าง game ค้าง game ค้างอุ้ยผมเกือบตก map กินก่อน นี่แน่กินไว้หมดเลย ปลาใส่แมนชั่นฮะ ทำลายแมนชั่นนี่นะความสนุกของมันก็คือได้ทำลายสิ่งของด้วยนะทุกคน เราสามารถปาทำลายใครก็ได้นะฮะ กินได้หมดเลยทั้ง map ฟึบ ฟินว่ะ ได้ทำลายแมนชั่นแล้วฟินจัดเลยนะทุกคน รู้สึกมีความสุขนะฮะ โอเคยกบล็อกขึ้นมา กินกินกินโอ้ได้ทีละ30แล้วตอนนี้ บวกเยอะจัด งามงามงามมาเราจะกลายเป็นปีศาจร้ายทุกคนเราจะปาใส่ทุกคนฮะ ตุ้ม ปุ้ง ปาใส่แมนชั่นฮะ ปาใส่บ้านด้วยปังหูแหลกหมดเลยทุกคนดูดิ โอ้โหแหลกหมดครับ ปาล้างสูง นี่นะ เอาชึบชึบชึบ ปีห้างเฮ้ย เละหมดเละหมด นี่ฮะเราสามารถปาใส่แมนชั่นไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนแล้วมันก็จะ drop เป็นบล็อกออกมาด้วยนะฮะ drop เป็นบล็อกให้เราเก็บได้ด้วยนะฮะ เราต้องทำลายเยอะๆนะครับทุกคน เพื่อที่จะได้คะแนน point เยอะๆนะฮะ อันนี้เป็นเทคนิคนะ โอ้ยผมติด bug ผมติด bug บางอาจทำให้ฉันติด bug กันเหรอนี่นะ นี่นะ เถื่อนไปไหนวะทุกคน โอ้โหบ้านพังหมด คนอื่นเขาเล่นกินกันดีๆนะของเรานี่ทำลายบ้านช่องไปหมดเลยเนี่ย สนุกเลยทุกคนนึกถึงวันๆเก่าๆที่ผมเคยเล่นนะสมัยก่อนผมเล่นประจำนั้นแบบนี้สนุกมากครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับแมมินชอบกดไลค์ชอบกด sub นะก็พามาเล่นให้ดูกันว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนก็เป็นแบบที่ ย้อนวันได้ดีครับใครชอบเล่นแบบนี้ก็ลองเล่นกันต่อได้นะโอเคครับเดี๋ยวทิ้งชื่อแบบไว้ให้นะในคลิปเลยนะผมไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันครับ